สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
พบกับผมและก็ครูออสเช่นเคยนะครับ กับโครงการจุดหมายคลายทุกข์ใช่ไหมครู
ครับจดหมายคลายทุกข์ครับ
ครับ ก็เราไปทั้งฉะเชิงเทรานะครู
ครับ
มีระยอง
อืม
แล้วก็ไปที่ภาคอีสานมากัน
ครับ
ก็
ก็
ในเคสแรก
ใช่เราก็จะพยายามไปให้ได้ทุกที่นะแต่บางที่เนี่ยถ้าไกลๆก็อาจจะให้จิตอาสาไปเยี่ยมนะฮะหรือไม่ก็เราจะอาจจะส่งทางพัสดุไปรษณีย์ไปให้นะครับ
ๆครับ ครับผม ครับ แล้วก็จะมีทีมงานของเราเนาะ แล้วก็อันนี้ตอนนี้มาถึงคิวภาคเหนือแล้วนะครับ เป็นจดหมายคลายทุกข์จากภาคเหนือครู
อืม
ก็ก่อนอื่นอยากให้ครูขอบคุณทางผู้สนับสนุนที่มอบผลิตภัณฑ์นมผงเนาะสำหรับโครงการ แล้วก็ของที่นอกเหนือจากนมผงก็จะมีพวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆ เพื่อที่คุณแม่เดือดร้อนจริงๆไม่ได้แค่นมผงเนาะครูเนาะ ก็จะมีแบบโอ้ในครัวเรือนต่างๆครับ
อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้สนับสนุนคนที่มีบริจาคมาในการซื้อนมผงให้กับคุณแม่ตกงาน แล้วก็โครงการมัมทูมัมนะฮะ และผู้ที่สนับสนุนโครงการนี้ที่มอบหลายสิ่งเลยนะฮะที่อาจจะให้กับแม่ที่ตกงานจะเป็นเครื่องของใช้ส่วนตัวนะครับ ที่จะใช้กับแม่และเด็กด้วย เพราะว่าเราเข้าใจว่ามีผู้ใหญ่หลายคนก็เห็นโครงการจดหมายคลายทุกข์ในการช่วยเหลือแม่ตกงานเนี่ย
ครับ ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็อยากให้สังคมช่วยกัน หลายคนก็มีโอกาสเข้ามาร่วมกับผมกับมูลที่บ้านนกขมิ้นในการสนับสนุนโครงการนี้
ครับ
เราก็จะนำสิ่งดีๆอย่างนี้ที่น้ำใจจากคนในสังคมจากโครงการของท่านเนี่ยไปสู่มือของแม่ที่ตกงานเพื่อดูแลลูกของเขาครับ
ครับ ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ทีมงานนะครับ
ครับ
กับทีมงานครูออสเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ซับสไครบ์ เพื่อเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะครับ จะไปถึงคนที่เดือดร้อน และก็คนที่อยากจะช่วยเหลือโครงการนะครับครู
ครับ ครับผม
ก็จริงๆมีจดหมายเข้ามาเราอ่านเป็นตัวอย่างสักฉบับหนึ่งนะครูนะ
จริงๆมีอยู่หลายฉบับนะ แต่ตอนนี้ที่เชียงใหม่ก็มีอยู่หลายรายที่
ใช่ครับ ครับ
ทีมงานเราที่เชียงใหม่จะมีโอกาสลงพื้นที่ในการไปเยี่ยมเยียนครับ
ครับ ก็อย่างตัวอย่างฉบับนี้เขาบอกว่าสวัสดีค่ะครูออส ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ตกงานอยู่ในช่วงนี้นะครับ ต้องเลี้ยงลูกน้อยวัยแปดเดือนครับครู แล้วก็ลูกคนโตอายุสิบแปด อันนี้ก็น่าจะระดับมหาวิทยาลัยนะผมว่า
อืม
ก็เขาบอกว่ากำลังเดือดร้อนหนักเลย สามีทำงานคนเดียวนะครับครู แล้วก็เขาบอกว่าปัญหาหลักๆคือเรื่องของน้ำนมเนาะ ผู้หญิงนี่ก็หลายคนจะมีปัญหานี้
อืม
ก็เลยเกิดโครงการตัวนมผงขึ้นมา
ครับ อ่า
เพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะให้นมลูกได้
ใช่บางคนถามว่าทำไมไม่ให้นมแม่ทานก่อน ก็จริงๆนะเราก็สนับสนุนนะที่จะให้แม่เนี่ยให้นมกับลูกแต่บางคนน่ะไม่มีจริงๆ
ครับ ครับ ใช่
ครับก็ไม่มีจริงๆเขาก็ลำบากแล้วก็ต้องซื้อนมผงเผอิญเศรษฐกิจไม่ดีก็ไม่มีนมผงให้ลูกอีก
ครับ ก็อันนี้ก็คือเหมือนกับเราได้คัดกรองมาเรียบร้อยครูเราก็จะส่งทีมงานลงพื้นที่ในการช่วยเหลือต่อไป
ครับ ครับ
ครับผม งั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูทีมงานลงพื้นที่เพื่อให้การช่วยเหลือกันเลยว่า อ่า เราสามารถช่วยเหลืออะไรเขาได้บ้างนะครับ
ครับ
จากที่ไหน
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
พบกับแนทและพลอยเจ้าตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเจียงใหม่เจ้า
เจ้าต้องขอขอบคุณครูอ้อยกับคุณชัยราชขนาดเลยนะเจ้าที่ส่งจดหมายมาให้เฮาตอนนี้เฮาก็ได้รับจดหมายเรียบร้อยแล้วเจ้า ขอบคุณเจ้า จดหมายนี่นะเจ้าเฮาก็ได้มีโอกาสได้อ่านแล้วนะเจ้า แต่ก่อนที่เฮาจะมาเล่าใจความในจดหมายนี่เฮาขออุปภาษาไทยได้ไหมเจ้า ตอนนี้เจ็บแอลขนาดเลยเจ้า
ตามสะดวกเลยเจ้า
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้รับจดหมายนะคะ มีสองฉบับนะคะ ก็เป็นสองครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ครอบครัวแรกเป็นครอบครัวของคุณปุ้ยนะคะ คุณปุ้ยเองเนี่ยมีสามีแต่ว่าสามีทำงานคนเดียวค่ะ แล้วก็มีลูกน้อยอีกอายุแปดเดือนค่ะ ที่ต้องการทานนมผงอยู่
ค่ะ
ก็มีความลำบากในครอบครัวเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเข้าลงพื้นที่ไปช่วยเหลือคุณปุ้ยกันค่ะ
ค่ะ
อีกครอบครัวหนึ่งเป็นใครคะ
ค่ะ ครอบครัวที่สองเป็นครอบครัวของคุณอรไทยนะคะ ซึ่งครอบครัวนี้มีสมาชิกทั้งหมดนะคะเจ็ดคนนะคะ แล้วก็ในบ้านเนี่ยก็มีความยากลำบากด้วย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ของคุณอรไทยเองเนี่ยก็เป็นผู้พิการด้วย แล้วก็สามีก็ทำงานยากลำบากนะคะ
ค่ะ
ก็ทำงานหนึ่งคนนะคะ เลี้ยงดูทั้งหมดหกชีวิตนะคะ ก็ตัวลูกน้อยเองอายุก็ประมาณแปดเดือนเหมือนกันค่ะ
แปดเดือนแปดเดือนเหมือนกันใช่ก็คิดว่าจะเป็นนมสูตรเดียวกันเลยก็คือเป็น
สูตรเดียวกันนะคะ
เอส ยี่สิบหก สูตรสองนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปซื้อนมผงแล้วก็เตรียมลงพื้นที่ไปหาน้องกันค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้นมผง เอส ยี่สิบหก สูตรสองมาแล้วนะคะ และทีมงานของเราก็ยกของอุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งขึ้นที่หลังรถเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เตรียมลงพื้นที่พร้อมมากเลยค่ะ
ค่ะสำหรับพื้นที่ที่เราจะลงไปนะนะคะ ก็คือไปที่หมู่สิบค่ะตำบลหางดงนะคะอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่เจ้า ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ค่ะ
เจ้า
ตอนนี้เอ่อทีมงานยูตี้อันอย่างก็ปตทเจ้าหางดงเจ้าไปตังใดเจ้า
ข้างโรงเรียนหมู่บ้านวังลุงใหม่นะเจ้า
บ้านอันอย่างก็เจ้า
บำรุงใหม่กัน
บำรุงใหม่อีกอะเจ้า
บ้านเจ้าใกล้กับติดอ่างนะเจ้า
เจ้า
เจ้า โอเคเจ้าเดี๋ยวกำลังเดินทางไปนะเจ้า เจ้าสวัสดี
บ้านเจ้าอยู่ข้างโรงเรียนบางลุงใหม่นะเจ้า
เจ้า เจ้าขอบคุณค่ะ
แล้วก็
เดี๋ยวกำลังเดินทางไปเจ้า ค่ะ น้องพลอยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้เราก็เดินทางเกือบถึงครึ่งทางแล้วค่ะพี่แนทแล้วก็จะสังเกตได้ว่าถนนที่เชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นการขับรถขึ้นเขาขึ้นดอยนะคะ ก็ต้องมีความระมัดระวังในการขับรถนิดนึงนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าสองข้างทางเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยต้นไม้ที่เขียวชอุ่มมาก
ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้ที่เชียงใหม่ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะคะ
อืม ค่ะ
ลมก็เย็นสบายมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะน้องพลอยในระหว่างที่เดินทางนะคะ เรามาตอบคำถามผู้สนับสนุนกันดีกว่าค่ะ
ค่ะได้ค่ะ
มีผู้สนับสนุนถามเข้ามานะคะ ถามว่าอยากให้ผู้สนับสนุนเนี่ยบริจาคเป็นนมผงหรือว่าบริจาคเป็นทุนทรัพย์เข้ามาช่วยโครงการอันไหนดีกว่ากันค่ะ
จริงๆแล้วคำตอบนี้ตอบง่ายมากเลยนะคะ ดีทั้งสองทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการบริจาคเป็นนมผงเข้ามาเลย หรือว่าบริจาคเป็นการสมทบทุนนะคะ คือแต่ว่าเราต้องอธิบายว่าบางเคสบางครอบครัวนะคะ เด็กๆเนี่ยก็ไม่ได้ทานนมเหมือนกันทั้งหมดนะคะ บางคนก็ทานนมอีกชนิดนึงซึ่งไม่ตรงกับอ่ายี่ห้อที่ผู้บริจาคได้บริจาคเข้ามา เราก็จะใช้ทุนส่วนที่ผู้บริจาคได้ให้เรามาเนี่ยค่ะ ไปซื้อนมให้กับน้อง เพื่อที่จะให้ตรงกับความต้องการนะคะ เราก็อยากที่จะลงพื้นที่ไปมอบนมให้น้องแล้วน้องก็สามารถทานนมนั้นได้นะคะ ก็ดีทั้งสองทางเลยค่ะ
ค่ะ ก็สรุปเลยนะคะ ก็ทางมูลที่บ้านนกขมิ้นของเรานะคะ ยินดีรับการสนับสนุนทั้งสองช่องทางค่ะ
เมื่อลูกเกิดมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้า
ค่ะ
ค่ะเราก็มาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะ เอานมผงแล้วก็ของอุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งมาให้เจ้า
เจ้า เจ้าขอบคุณเจ้า
นี่ก็เป็นคุณแม่อรไทยเนาะ
เจ้าอรไทยค่ะ
ค่ะ
พึ่งเจ้านมผง ชงให้ลูกน้อยได้ดื่มกินหวังเติม
พวกคุณแม่เล่าให้กำเล่าเล่าให้เราฟังแหมกำด้วยก็เจ้าเกี่ยวกับแบบที่ว่าเขาต้องฟ้าอะไรอย่างพ่อเนี่ยเจ้าที่เขาเขียนใส่ใจในจดหมายไปอะค่ะ
อืม ค่ะ
ก็นม <laughs> แฟนเป็นยการคนเดียวนะคะ
อืม
พ่อหูบดีแม่ก็
ค่ะ
พิการขาเจ้าแฟนก็พิการแขนข้าง
อืม
อืม
ขวา
แต่ว่าก็ยังต้องยากการอยู่เนาะ
ก็ทำงานคนเดียวนะคะเลี้ยง
อืม
ที่คนนะตอนนี้ครอบครัว
ก็มีพ่อมีแม่มีเจ้าลูกสาวแล้วก็นี่
มีเห็นคนนะ
อยู่แต่กันห้าหกคนนะเจ้า
อืม เจ้า
ว่าแม่กับว่าได้ยากการแล้วเนาะ
บรรยากาศถ้าบันเตื้อลูกนอนเจ้าก็ไปยับปูขายนะคะ
อ๋อ
มาเร็วกิโลสามสิบ
อ๋อ
ตั้งแต่เมื่อวานมาเดียวที่เขาไปสร้างแล้วหน่อไม้
อืม
ตั้งแต่ก็ไปซ้อนหน่อไม้ค่ะมาขายโลหกบาทมาเดียวเขามาสร้างล่ะ
เจ้า ค่ะ ก็ความเป็นอยู่กับลำบากเนาะการใช้จ่ายบ่พอเนาะ
เจ้า
อืมก็เลยเขียนอันนี้อ่าดู
เจ้าเจ้าหมู
อ่าเจ้ามูแนะนำ
เจ้าหมูมาแนะนำมานะคะว่าเปิ้นอันนี้ครูอ้อเจ้าก็บ่ได้รู้จัก
อ๋อ อ๋อ
เขาฮู้ที่อยู่มาก็เลยเขียนไปนะคะ
ทุกคนนะคะแต่ว่าก็เราก็จะผ่านไปด้วยกันเนาะ
ค่ะ เจ้าก็สู้อยู่เหมือนกันนะคะ
ก็ผ่านเป็นช่วงค่ะสู้ด้วยกันเจ้า
เจ้า
วันนี้ก็เลยเอานมผงมาให้
ก็
เจ้าอืม
แล้วก็เป็นของอุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งเจ้าก็ผู้สนับสนุนเปิ้นก็ให้มาเนาะมีผู้สนับสนุนหลายท่านเปิ้นก็สมทบทุนซื้อนมมาให้
เจ้า เจ้า
คือแล้วก็ของน่าจะเป็นของกินทั่วไปของที่ใช้ในบ้านนะคะเขาก็เอามาให้ตัว
อืม ขอบคุณมากๆเจ้า
อยากให้คุณแม่แบบกล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนสักเล็กน้อย
เจ้า ขอบคุณนักๆนะคะที่สถานีส่งมาให้ ขอบคุณครูออดนะคะเจ้า
เมื่อลูกเกิดมาน้ำนมแม่มันไม่ไหล
ค่ะตอนนี้เราก็มอบของเป็นนมแล้วก็ของอุปโภคบริโภคให้คุณแม่อรไทยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปอีกบ้านหนึ่งการเป็น
ค่ะ ค่ะ บ้านคุณปุ้ย
บ้าน ใช่บ้านคุณแม่ปุ้ยค่ะเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาถึงบ้านของคุณปุ้ยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเข้าไปที่บ้านของคุณปุ้ยกัน
อันนี้แม่ปุ้ยเนาะ
เจ้า
ค่ะเราก็มาจากมูลนิธิบ้านนกขมิ้นนะคะจากรายการจดหมายคลายทุกข์นะเจ้า
เจ้า เจ้า
วันนี้ก็มาเอานมผงกับของอุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งมาให้คุณแม่ตามที่คุณแม่เขียนจดหมายเข้าไปในรายการนะเจ้า
อืม เจ้าอืม
สภาพความเป็นอยู่ครอบครัวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม นี่ก็ไม่ได้ทำงานที่ไหนจ้ะต้องเลี้ยงน้องจ้ะต้องน้องกินนมผงตัวเนี่ย น้องกินนมตั้งแต่แรกเกิดเลยจ้ะ
อืม อ๋อเพราะว่า
นั่นนั่นนมมะหมี่จ้ะ
อ๋อน้ำนมมะมี
นั่นนมมะหมี่จ้ะจ้ะน้องกินนม
ประสบปัญหาสามีทำงานคนเดียวนะคะ
จ้ะ สำเนียงเดียวจ้ะ
อ๋อ
ลูก
แล้วก็มีลูกสองคน
ลูกลูกสองคนจ้ะ
ค่ะ
แต่แม่ก็ไม่ได้ออกทำงานเลย
อืม จ้ะแม่ก็ไม่ได้ไปทำงานที่ไหนจ้ะเลี้ยงน้องจ้ะ จ้ะ
ค่าใช้จ่ายแต่ละวันนี่พอไหมคะ
ค่า ค่าใช้จ่ายแต่ละวันก็ ก็ต้องก็ต้องพอจ้ะต้องช่วยกับประหยัดจ้ะต้องประหยัดจ้ะ
อ๋อ ช่วยกันประหยัด
จ้ะจ้ะช่วยประหยัดอย่างอย่างซื้อเท่าที่จำเป็นจ้ะ จ้ะที่จำเป็นก็ไปซื้อ
อ๋อเท่าที่จำเป็นอืม
จ้ะ จ้ะ
ค่ะ
จ้ะ
แต่ว่าช่วงนี้ก็ลำบากกันเนาะทุกทุกท้องที่นะคะพี่น้องก็ประสบกับปัญหาโควิด
จ้ะ จ้ะ
แต่ก็อยากให้กันอยากให้สู้ๆไปด้วยกันนะคะเพราะว่าเราจะผ่านไปด้วยกัน
จ้ะ จ้ะ
มูลที่บ้านนกขมิ้นก็ดีใจวันนี้ที่ได้ลงพื้นที่มาเยี่ยมพี่ปุ้ยนะเจ้า
นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อนก็ได้
จะหานมจากที่ไหน มาเลี้ยงลูก โอ้ลูกจ๋า
แต่ว่าอยากจะให้คุณแม่กล่าวขอบคุณผู้สนับสนุนเล็กๆน้อยๆเพราะว่าของเรานี่ก็ผู้สนับสนุนเปิ้นสมทบทุนมาแล้วก็ของบริจาคเปิ้นก็คือมอบให้เราเอามาให้คุณแม่อะค่ะ
อ๋อ จ้ะ
อยากให้แบบกล่าวขอบคุณกับเปิ้นสักเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ ขอบคุณผู้สนับสนุนจากที่เอาครัวมาให้น้องน้องนิวตันแล้วก็ครอบครัววันนี้ก็ขอให้เจริญเจริญทุกคนนะจ๊ะ จ้ะขอบคุณจ้ะ
นมแม่มันไม่ไหล เมื่อลูกลืมตา
สำหรับครอบครัวของคุณแม่ปุ้ยและคุณแม่อรไทยนะคะ ก็เป็นอีกสองเคสตัวอย่างจากจดหมายที่คุณแม่เขียนขอความช่วยเหลือเข้ามาเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่ประสบปัญหานี้อยู่ ตกงานจากสถานการณ์โควิด ไม่มีนมผงที่จะเลี้ยงลูกน้อย สามารถเขียนจดหมายเข้ามาที่มูลนิธิบ้านนกขมิ้น ผ่านทางรายการจดหมายคลายทุกข์ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับผู้สนับสนุนนะคะ ที่ต้องการช่วยเหลือนะคะ สามารถส่งนมผงเข้ามาหรือบริจาคสมทบทุนได้เลยค่ะ ก็มีอีกหลายเคสนะคะน้องพลอยที่ต้องการการช่วยเหลืออย่างนี้ค่ะ เราจะผ่านมันไปด้วยกัน
โทษชีวิตคนจนอย่างเราช่างน่าเศร้าใจ
เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
เราจะผ่านไปด้วยกันค่ะ
โทษชีวิตคนจนอย่างเรา ลูกจะอยู่อย่างไร